สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับหลวงปู่ภูครับ พิมพ์7ชั้นหูติ่งแขนกลมนะครับ ครับ องค์นี้เป็นเนื้อโซนสีขาวนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ พระหลวงปู่ภูวัดอินทร์นี่ครับ ท่านเป็นลูกศิษย์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ท่านได้สร้างพระของท่านเองนะครับ2463 6กว่าครับ ประมาณ62 63ครับ ท่านสร้างของเป็นเอกลักษณ์ของท่านครับ จะไม่ซ้ำแบบกับพระอาจารย์อื่นนะครับ ดูแล จำทรงพิมพ์ทรงพระต่างๆครับ องค์นี้เขาเรียก7ชั้นหูติ่งแขนกลมครับ แขนตรงนี้กลมครับ หูติ่งหูบะบ่าครับ หน้ากลมดิกเลยครับ แขนจะทะลุซุ้มนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังให้ แม่นๆนะครับ ครับครับนี่ครับ6ชั้น7ชั้นหูติ่งแขนกลมครับ มี2โซนด้วยกันครับ องค์นี้เป็นโซนสีขาวครับ ขาวแต่ไม่นวลมากนวลกว่านี้ก็มีครับ ขาวนวลขาวขาวก็มีครับ องค์นี้จะขาวอมเทาเล็กน้อยครับขาวอมเทาเล็กน้อยครับหูติ่งแขนกลมครับลาก เส้นตรงหน้าอกนี้ต้องเป็นเหมือนรากฟันนะครับเห็นไหมครับมีร่องครับ เป็นเหมือนรากฟันครับ นี่ครับดูและชมครับ แขนกลมก็ต้องดูนะครับ จักรแร้นี่ก็ต้องดูนะครับความแตกต่างต่างพิมพ์ทรงตรงนี้ครับ โปรดสังเกตให้ดีนะครับ ดูให้เข้าใจและชมให้เข้าใจครับ แล้วอีกประการหนึ่งนี่ครับข้อควรสังเกตที่สำคัญนะครับ คือพิมพ์ทรงพุทธลักษณะครับ นี่ครับ ฐานที่5นี่ครับ เขาจะเรียวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ เรียวเล็กครับ ครับเรียวและเล็กครับ ขวามือท่านซ้ายมือเราจะแหลมกว่า ซ้ายมือเราขวามือท่านนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เขาจะแหลมกว่าเล็กน้อยครับ ครับ นี่ครับ เส้นล่างสุดนี้มีความสำคัญครับ มันเป็นเหมือนหางแสงแซวหรือปากตะขาบครับคนโบราณอย่างผมก็เรียกปากตะขาบครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมและประสบการณ์ส่วนตัวผมนะครับ ผมเล่นภาพมาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ สะสมมาเป็นหลายสิบปีนะครับ ครับองค์นี้ผมก็ได้มา 20-30 ปีแล้วครับ แต่ผมก็ได้ศึกษาและเรียนรู้ครับ เรียนรู้จากของจริงและหนังสือเก่าๆเล่มโบราณครับ ผมเห็นอยู่หลายเล่มครับ แต่ปัจจุบันนี้หายสาบสูญไปไหนไม่ทราบแล้วครับ แต่ผมก็ได้ถ่ายเอกสารไว้นะครับ บางอย่างผมถ่ายเอกสารเก็บเอาไว้ครับเก็บไว้ดูครับ พระคนสมัยก่อนเขาไม่โกหกมดเท็จหรอกครับ ไม่เหมือนคนสมัยนี้ครับสร้างพระขึ้นมาเองแล้วก็มาตั้งเป็นกูรูครับ ครับสร้างเป็นกูรูครับ แล้วก็เอามาทำลงทำหนังสือขายด้วยนะครับ แต่ท่านต้องพิจารณาเองครับผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับ ไม่จะลองมาฟ้องร้องผมหรือว่ามาเรียกร้องอะไรจากผมนะครับ ผมพูดเป็นข้อควรสังเกตให้กับผู้ที่เขาติดตามคลิปผมได้ทราบและรู้ถึงวิธีการต่างๆของวงการนี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงใครนะครับ ครับ ถ้าอย่างนี้นะครับจะชั้นหูติ่งแขนกลมนะครับนี่ครับหูป่าบาครับ ครับแขนกลมดิกเลยครับ อกจะเป็นร่องรากฟันนะครับ มีร่องครับหน้ากลมดิกเลยครับ ดูครับพุทธราอย่างนี้ครับ ครับชั้นที่5นี่ครับ เขาจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ นี่ครับข้อควรสังเกตท่านต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ ครับเล็กกว่าเพื่อนนะครับ เรียวเล็กครับ ครับชั้นที่7นี่เป็นปากตะขาบนะครับ พิมพ์ทรงต้องถูกต้องหมดนะครับถึงจะเป็นพระแท้ครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ พระสตอรี่ต่างๆมันเยอะนะครับ ครับผมเจออยู่ครับบางคนเขาจะมาขายผมนะครับ ครับเป็นพระเก๊ครับ เขาบอกมีใบประกาศ ใบประกาศมันมีความสำคัญสำหรับผมครับ ความสำคัญสำหรับผมนี่คือพระองค์นั้นผมจะต้องดูแท้แบบนี้เท่านั้นครับ ผมถึงจะรับเช่าครับ ดูและชมครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ชมอย่างเข้าใจครับ วงการนี้ไม่ธรรมดานะครับอ่อนๆเนี่ยมันล่อเรื่องเลยครับ มีเงินเท่าไหร่ไม่พอซื้อแล้วครับ ครับ ถ้ามันลองขายได้มันเอามาแล้วครับมันใช้คนมาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับเพราะวงการนี้ไม่ธรรมดาครับผมอยู่มา30กว่าปีครับ อยู่วงการนี้เป็นพาณิชย์มา30กว่าปีครับ ผมสะสมมา50กว่าปีแล้วครับพระเนี่ยครับ ครับ บางคนที่อวดตัวว่าเป็นเซียนใหญ่ยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำครับ เราเล่นพระตามสูตรโบราณครับหนังสือเล่มเก่าๆเขาไม่โกหกหรอกครับ เล่มเก่าๆโบราณก็โดนซื้อเก็บหมดแล้วครับ ครับโดนซื้อเก็บหมดแล้วครับท่านชมและพิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นมันใช่หรือไม่ครับ ครับพิจารณาด้วยนะครับครับอย่าฟังผมอย่างเดียวครับ ผมไม่ได้ให้เชื่อผมหรอกครับ แต่ท่านเชื่อในความสามารถสติและปัญญาและการพิจารณาอย่างมีสติและปัญญาของท่านเองครับ จึงจะได้พระแท้ครับถ้าใครมีอย่างนี้เอาช่วยกันมาลงครับแท้แน่นอนครับครับ ครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับชมนะครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูทุกอนูนะครับ ทุกมิติครับการยุบย่นย่อต่างๆท่านเห็นไหมครับ ครับ ถ้ามันแข็งแข็งกระด้างทื่อๆเต็มๆเนี่ยมันไม่ใช่ครับมันไม่ยุบย่นย่อครับ พระเก่าโบราณเห็นไหมครับช่องวันช่องลากฟันนะครับ จดวงแขนล่างเลยนะครับ ดูครับความคมชัดลึกต่างๆท่านต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับใช้ความละเอียดของท่านนะครับ ปัญญาของท่านนะครับเห็นไหมครับท่านที่ชั้นที่5นี่ครับ มันจะเล็กกว่าเพื่อนครับ ผมถ่ายทำให้ท่านดูอย่างชัดๆครับ สำหรับคนที่เขาชอบคลิปผมนะติดตามคลิปผมนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจเห็นไหมครับ ผม ชี้ให้ท่านดูอย่างชัดๆจะๆเลยครับ ครับพระนี่ต้องมีค่าความเหนอะนะครับ พระหลวงปู่ภูทุกรุ่นนะครับ ต้องมีค่าความเหนอะขององค์พระครับ ครับเหนอะครับเหี่ยวๆย่นๆเหมือนหนังช้างนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับพิจารณาด้วยครับ พิจารณาให้ละเอียดนะครับ ให้ถี่ถ้วนครับจึงจะได้พระแท้ครับ เพราะพระก๊อปมันไม่มีความแห้งอย่างนี้นะครับมันกระด้างกระด้างครับ กระด้างกระด้างครับ ผมเจอมาหลายองค์แล้วครับ เห็นแต่ไม่ได้ซื้อครับ เพราะเราเป็นครับ ครับ ครับตั้งแต่นู้นหลายๆเป็นสิบสิบปีมาแล้วครับ ตั้งแต่สมัยผมเปิดอยู่ซีคอนก็มีคนมาล่อผมแล้วครับ แต่มันไม่ผ่านหรอกครับ อย่างผมเล่นผ้าผมไม่ได้เชื่อใครหรอกครับ ผมต้องใช้สติและปัญญาผมในการพิจารณาด้วยตัวผมเองครับ ท่านก็ต้องใช้อย่างผมด้วยครับ และพิจารณาครับฟังไปด้วยครับพิจารณาไปด้วยครับข้อมูลต่างๆก็ฟังได้ครับ ต้องพิจารณาอย่างมีสติครับก่อนจ่ายสตังค์นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับชมด้านหลังกันครับ ครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติเลยครับ ความแห้งนะครับ เห็นไหมครับรอยเหนอะครับ มันย่นเหี่ยวยุ่นยบยบยุ่นย่อครับนี่ครับเนื้อเก่าผสมครับ มีวัดพับหรือบางคุณพรมเก่าหรืออย่างไรผมไม่ทราบได้นะครับ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นครับ เราเป็นแต่เป็นนักสะสมและพิจารณาอย่างมีอย่างสติและปัญญาของเราเท่านั้น ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ พระเนี่ยก็ต้องมีความแห้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับความเหนอะนี่ครับท่านดูนะครับรอยเหนอะ ท่านดูให้ออกนะครับ ถ้าพระผู้หลวงปู่ภูไม่มีรอยเหนอะท่านวางได้เลยครับ ไม่แท้ครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับเห็นไหมเนื้อเก่าเขามีครับ เขาผสมอยู่ในนี้นะครับต้องเห็นเป็นเม็ดๆครับขาวๆครับ ท่านต้องพิจารณาครับอย่างมีสติครับก่อนจ่ายสตังค์ครับ มาชมด้านข้างครับ นี่ครับ เห็นไหมครับการตัดมันก็ไม่เหมือนกันทุกองค์ครับ ถ้าตัดเหมือนกันทุกองค์ท่านคิดได้เลยว่าเป็นพระโรงงานหรือไม่ คิดนะครับพิจารณานะครับ ครับ ฟังแล้วพิจารณาครับเห็นไหมครับ ความคมของใบมีดต่างๆและความคมของใบตอกตัดที่ต่างๆนี่ มันก็ไม่เหมือนกันทุกลักษณะครับเห็นไหมครับ ครับ ถ้าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับออกจากบล็อกเดียวกันเนี่ยอย่างนี้มันเป็นพระโรงงานหรือไม่ ท่านจึงพิจารณาเองครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับผมถ่ายทำให้ท่านดูทุกอนูครับ นี่ครับความเนื้อเก่าก็ผสมครับ นี่ครับเนื้อเก่าผสมครับเห็นไหมครับ ชม ฟังพิจารณา ครับละเอียดถี่ถ้วนครับ นี่คือ7ชั้นหูติ่งแขนกลมครับ เป็นพิมพ์นิยมครับ ครับเป็นนิยมครับรูปปากตะขาบครับ นี่ครับชั้นที่5ครับเล็กครับ ความคมชัดลึกของจักรแร้ต่างๆครับ หูปะบ่าครับ ความคมชัดลึกความแห้งนะครับรอยเหนอะครับ เห็นไหมครับการยุบย่นย่อต่างๆเป็นองค์ประกอบด้วยครับ ดูครับ ถ้าแข็งกระด้างกระด้างไปเต็มๆด้วยกันทั้งอน จะเป็นพระโรงงานหรือไม่ท่านลองไปพิจารณาเองนะครับ ผู้ใดที่ชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ ไม่ชอบคลิปผมก็ไปดูที่อื่นนะครับ ผมไม่ได้มุสานะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนมุสาครับ ครับ ฟังและชมครับพิจารณาด้วยครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ครับท่านต้องฟังให้เข้าใจด้วยนะครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับเรายังมีเยอะครับหลวงปู่ภูครับ ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ